บทที่ 69 พระเจ้าเลียบโลก หลังจากที่พระพุทธเจ้าและพระยาอโศกมาพำนักอยู่ที่เมืองไผ่สาลีได้เพียง 15 วัน คณะของอชิตาดาบสก็มาถึง และแล้วอชิตาดาบสก็จะได้พบกับพระพุทธเจ้าเสียที รวมระยะเวลาทั้งหมดคิดเป็นเท่าไหร่ ท่านพอจะบอกได้ไหมครับ ผมถาม เกือบ 4,000 กิโลเมตร เขาตอบ โห มหัศจรรย์มากเลยครับ สำหรับการเดินทางด้วยเท้า ผมอุทาน ใช่แล้ว พระพุทธเจ้าตั้งใจที่จะเดินทางผ่านให้ครบทุกเมืองที่สามารถไปได้ นี่จึงเป็นมูลเหตุของตำนาน พระเจ้าเลียบโลกที่บันทึกไว้ในเรื่องเล่าโบราณ แต่เนื่องจากมีการคัดลอกต่อๆกันมาเป็นพันปี จึงตกหล่นหรือขาดหายบางช่วงบางตอนไปบ้าง ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาท่านโพเชเล่า จากนี้เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรครับ ผมถามด้วยความอยากรู้ ในค่ำวันหนึ่ง ขณะที่อชิตาดาบส ซึ่งเพิ่งเดินทางมาจากเมืองพิธิลา แขวงวิเทหะ ซึ่งเมืองมิถิลานี้ ห่างจากเมืองไผ่สาลีไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ราว 160 กิโลเมตร ใกล้ๆกับจังหวัดชัยภูมิในปัจจุบัน พวกเขาใช้เวลาเดินทางทั้งสิ้น 9 วัน เมื่อเข้าเขตเมืองไผ่สาลี ที่มีบ้านเรือนประชาชน ปลูกติดกันอย่างหนาแน่น จากจุดนี้จะห่างจากพระนครไผ่สาลี ราว 5 กิโลเมตร ซึ่งเป็นเขตชุมชนที่กินพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาล สมกับชื่อเมืองที่ว่าไผ่สาลี พวกเขาจึงหยุดพักค้างแรมกันที่ชายขอบของเมืองนั้น ท่านโพเชเริ่มเกริ่น ท่านโพเชครับ ลักษณะของเมืองไม่ได้หมายความว่าบ้านเรือนของประชาชนจะอยู่ภายในคูเมืองหรือรอบๆคูเมืองหรือครับ เพราะคณะของอชิตะอยู่ห่างจากตัวเมืองไปตั้ง 5 กิโลเมตร ก็ยังมีบ้านเรือนอยู่กันอย่างหนาแน่น ผมถาม โดยทั่วๆไปก็เป็นอย่างนั้น แต่เนื่องจากที่นี่เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ มีผู้คนเข้ามาค้าขาย แลกเปลี่ยนสินค้ากันเป็นจำนวนมาก เมืองนี้จึงขยายตัวออกไปอย่างกว้างขวาง โดยเฉพาะริมถนนสายหลักที่มุ่งสู่เมือง ท่านโพเชตอบ เอาละนับจากนี้ เธอจงไปเห็นภาพจากสายตาของอชิตาดาบทเองจะดีกว่า ท่านโพเชพูด ได้ครับ ผมตอบ วันรุ่งขึ้นอชิตาดาบทตื่นตั้งแต่เช้าตรู่ คณะผู้ติดตาม ทั้งที่เป็นกองเสบียง จากการสนับสนุนของกษัตริย์แห่งเมืองอุเชนี และพระเจ้าเสนทิโกศลแห่งเมืองสาวัตถี ก็เริ่มหุงหาอาหาร บางพวกเดินออกไปบิณฑบาตในชุมชน ตามวิถีของนักพรตนักบวช บางพวกก็ชำระล้างร่างกายในลำน้ำ วันนี้อชิตาดาบสได้แจ้งกับคณะเดินทางว่าจะหยุดเดินทาง1วัน เพื่อพักผ่อนกันให้เต็มที่ และแจ้งให้อาสาสมัครออกไปค้นหาข่าวกับชาวบ้านว่ามีใครเห็นคณะของพระพุทธเจ้าเดินทางมาทางนี้บ้าง เมื่อใครได้ข่าวแล้วก็ให้รีบนำกลับมาแจ้ง เพื่อจะได้วางแผนการเดินทางในวันพรุ่งนี้ หลังจากที่ทุกคนทำกิจวัตรประจำวันเสร็จแล้ว อาสาสมัครทุกคนจึงออกไปหาข่าว แต่เนื่องจากพื้นที่ตรงนี้เป็นจุดที่ห่างไกลเมือง ประกอบกับพระพุทธเจ้าไม่ได้เดินทางเข้ามาทางนี้ จึงไม่มีใครรู้ข่าวเลย จนเวลาเกือบบ่าย 2 โมงก็มีม้าเร็วจากในเมือง ส่งข่าวมาบอกว่า พระพุทธเจ้ากำลังรอคณะของเขาอยู่ ณ ปาวาลเจดีย์ซึ่งพระพุทธเจ้ารู้ดีว่าคณะของอชิตะมาถึงตั้งแต่เมื่อคืน คณะของอชิตะและผู้ติดตามทั้งหมด จึงรีบเก็บข้าวของ แล้วออกเดินทางทันที เขารู้สึกตื่นเต้นมาก จนไม่อาจรอได้แม้สักนาทีเดียว นี่หากเขาทราบว่า พระองค์รออยู่ที่เมืองนี้ตั้งแต่แรก เขาคงจะรีบเดินทางไปพบ โดยไม่หยุดพักเลยอย่างแน่นอน ระยะทางจากที่เขาพักค้างแรม บวกกับระยะทางที่ต้องอ้อมเมือง จนถึงปาวาลเจดีย์รวมทั้งสิ้น 8 กิโลเมตร เขารู้สึกว่าตอนนี้มันช่างเป็น 8 กิโลเมตรที่ยาวไกลที่สุด ทุกย่างก้าวช่างเชื่องช้าไม่ทันใจ เขารู้สึกถึงความกระตือรือร้น ปนความกระหายที่จะได้พบกับพระพุทธเจ้า อย่างยากที่จะหาเหตุการณ์ใดมาเปรียบเปรย ทั้งตื่นเต้นทั้งประหม่า ทั้งดีใจและกังวลใจ มันเป็นส่วนผสมของความรู้สึกที่แปลกประหลาด ผนวกกับการเดินทางรอนแรมมานับปี ร่างกายที่อ่อนล้า ข้อเท้าที่เจ็บระบม ผิวหนังที่ไม่เกรียม เนื่องจากแดดที่แผดเผา ทำให้จิตของเขาแยกออกจากร่างกายได้อย่างชัดเจน จนรู้สึกเหมือนมีใครอีกคนในตัว เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นกับข้า อชิตารำพึงในใจ ตอนนี้ฉันกำลังอยู่ในตัวเธอ ผมรู้สึกว่าอยากบอกอะไรสักอย่างกับอชิตาดาบส จึงลองส่งความรู้สึกนี้ไปหาเขา ท่านคือใคร ทำไมมาอยู่กับข้า อชิตะตอบกลับในความรู้สึกเช่นกัน ผมรู้สึกแปลกใจที่เขารับรู้ และมีการตอบสนอง ฉันคือตัวเธอ แต่ฉันมาจากโลกอนาคต ผมทดลองแนะนำตัวกับเขา โลกอนาคตงั้นหรือ อชิตะถามกลับ เธอเชื่อฉันไหมล่ะ ผมถาม เป็นเรื่องเหลวไหล ฉันน่าจะเหนื่อยล้าจากการเดินทางไกล จนประสาทเริ่มหลอนแล้วกระมัง เขาคิดในใจ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ฉันมีจริงๆ ฉันมาในรูปของความคิด ฉันเองก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันว่า ฉันจะสื่อสารกับเธอได้ เพราะเธอคืออดีตของฉัน ฉันไม่รู้จะอธิบายอย่างไร ผมพยายามพูดกับเขา ไม่มีความคิดใดๆตอบกลับมา ท่านโพเชครับ ทำไมอชิตะถึงไม่เชื่อว่ามีผมอยู่ในตัวเขาณเวลานี้ล่ะครับ ผมถามท่านโพเช เขาไม่ต่างจากคนส่วนใหญ่บนโลกของเธอ ที่เชื่อในจิตสำนึกมากกว่า และมองข้ามเรื่องของจิตวิญญาณ ซึ่งเรื่องของจิตนี้เป็นสิ่งที่ยากต่อการอธิบาย อย่างที่เธอเพิ่งพูดไป และฉันเคยพูดกับเธอว่า จิตไม่มีกาลเวลา หรือพูดอีกอย่างว่า จิตสามารถเดินทางได้ โดยไม่มีอุปสรรคด้านเวลา แต่มนุษย์เป็นกายภาพ มีเวลา มีลักษณะเป็นเส้นระนาบ หรือเป็นเส้นตรง คือมีจุดเริ่มต้น มีระยะกลาง และจุดสิ้นสุด แต่เวลาของจิตมีลักษณะเป็นแนวดิ่ง ที่ซับซ้อนกว่านั้น คือทุกๆช่วงของแนวระนาบที่เป็นเส้นตรงนั้น จะประกอบไปด้วยเส้นแนวดิ่ง ที่เป็นอนันต์ คือมีสภาวะแบบไม่รู้จบ ดังนั้นผู้ที่เข้าสู่สภาวะเป็นหนึ่งเดียวกับจิตวิญญาณ เขาจึงเป็นผู้ที่สามารถเชื่อมต่อกับโครงข่ายเวลาที่มีทั้งแนวระนาบและแนวดิ่ง ซึ่งจะไปตัดกับจุดไหนก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นอดีต ปัจจุบันหรืออนาคต ท่านโพเชอธิบาย โอ้ สิ่งที่ท่านอธิบายมาทั้งหมดนี้ ไม่ทำให้ผมเข้าใจมากขึ้นเลย ผมตอบ ไม่เป็นไร ฉันแค่อยากจะให้เธอรู้ว่า ผู้ที่รู้ความลับเหล่านี้ หรือผู้ที่อยู่นอกเหนือกฎเกณฑ์ เขาจะสามารถล่วงรู้อดีต ล่วงรู้อนาคตได้ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติสำหรับจิตที่ไม่ได้อยู่ภายใต้กฎของสนามแม่เหล็กโลก แต่สำหรับผู้ที่อยู่ภายใต้กฎก็ยังถูกปกปิดเอาไว้เช่นเดิม ท่านโพเชอธิบาย ฟังดูซับซ้อนเข้าใจยากจังเลยนะครับ ที่จริงขณะที่เธอกำลังมากับฉันณเวลานี้ มันคือสภาวะแบบเดียวกัน คือเราอยู่ในช่วงเวลาที่เป็นแนวดิ่ง ที่เป็นหนึ่งในขณะจิตของเวลาที่เป็นแนวระนาบ ที่กำลังดำเนินอยู่บนโลกของเธอ เธอลองนึกภาพอย่างนี้ก็ได้ว่า มนุษย์ทุกคนบนโลกต่างมีเส้นเวลาที่เป็นแนวระนาบ เป็นของตนเอง แต่ละคนมีหนึ่งเส้นเหมือนกันหมด ไม่ว่าจะเกิดและตายไปแล้วกี่หมื่นกี่แสนชาติ เส้นเวลานี้ของเธอก็จะดำเนินไปเรื่อยๆ เส้นเวลาของทุกคนจะดำเนินขนานกันไป แต่จะมีเวลาของจิตที่มีอิสระเหนือกาลเวลา ตัดขวางอยู่ในทุกๆขณะจิต คำว่าขณะจิตนั้น ถ้าเปรียบกับเวลาที่เป็นเส้นระนาบ จะสั้นกว่า1วินาที ประมาณ1ใน30และในแต่ละขณะจิตนั้น ก็มีเวลาเป็นแนวดิ่ง อีกยาวนานจนไม่สามารถนับได้ หรือที่เธอเรียกว่าเป็นอนันต์ เธอลองคำนวณดูก็ได้ว่า แค่1วินาทีประกอบไปด้วย 30 ขณะจิต และในแต่ละขณะจิตนั้น ก็มีเวลาที่ไม่มีจุดเริ่มต้น ไม่มีจุดตรงกลาง และไม่มีจุดสิ้นสุดตลอดทั้งชีวิตของเธอ ตลอดทุกภพทุกชาติของเธอ เธอคิดว่ามันจะมีช่วงขณะจิตนี้มากมายขนาดไหน พอแล้วก็ได้ครับ ผมว่าท่านอธิบายอย่างไร ผมก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี เอาไว้ผมจะทำความเข้าใจกับมันด้วยตนเองก็แล้วกัน ผมแค่แปลกใจเกี่ยวกับเรื่องของกาลเวลาเท่านั้นเองครับ ผมพูดจากนั้นอชิตาก็ตั้งหน้าตั้งตาเดิน จนไปถึงปาวาลเจดีย์ในเวลาค่ำพอดี ภาพที่ผมเห็นขณะนี้ คือมีกำแพงเตี้ยๆ สูงราว1เมตรครึ่ง มันเป็นกำแพงที่จงใจสร้าง ให้เห็นสิ่งที่อยู่ภายใน อาณาเขตของกำแพงนี้ เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส ยาวข้างละประมาณ500เมตรด้านนอกกำแพง ประดับประดาด้วยโคมไฟ มีช่องเล็กๆบรรจุตะเกียงน้ำมันจำนวนมาก ทำให้บริเวณนั้น สว่างไสว ราวกับมีเทศกาลอะไรสักอย่าง กำแพงแต่ละด้านมีประตูทางเข้าทั้งสี่ทิศ เมื่อเดินเข้าไปในประตูนั้น ก็จะเห็นเจดีย์ทรงสี่เหลี่ยมขนาดเล็ก สูงประมาณ 5-6 เมตร ก่อด้วยอิฐฉาบปูนจำนวนมากเรียงเป็นแถวมุ่งตรงไปที่จุดศูนย์กลาง เมื่อมองไปที่ปลายทางของแถวเจดีย์เล็กๆเหล่านั้น จะมีสิ่งก่อสร้างที่ใหญ่โตมโหฬาร ด้านบนสุดเป็นเจดีย์รูปทรงสี่เหลี่ยม ลักษณะคล้ายพระปางเมืองพุทธคยา แต่มีขนาดใหญ่กว่ามาก ตัวเจดีย์ประดับประดาด้วยแผ่นทองคำที่สุกปลั่งระยิบระยับราวกับว่า สิ่งนี้คือสิ่งที่สำคัญสูงสุด เจดีย์นี้ตั้งอยู่บนฐานที่ลดหลั่นกันสองชั้น สร้างจากหินศิลาแลง ชั้นแรกกว้างราว 70 เมตร ชั้นที่สองกว้างราว 50 เมตร ชั้นที่สองมีเสาระเบียงคด มีหลังคามุงกระเบื้องดินเผา และมีซุ้มเรือนยอดปราสาทแหลม ขนาดเล็กล้อมรอบเจดีย์ทองคำ ทุกจุดของสถานที่แห่งนี้ ประดับด้วยไฟจากถ้วยดินเผาใส่น้ำมันจำนวนนับหมื่นๆดวง ทำให้พื้นที่ทั้งหมดดูสว่างไสว สวยงามน่าตื่นตาตื่นใจยิ่งนัก เมื่อคณะของอชิตาดาบสเดินเข้าสู่ประตูทางทิศใต้ ก็เห็นว่ามีศาลาตั้งอยู่ในทุกมุมของกำแพงทั้งสี่ด้าน มีทางเดินเลียบกำแพง ตรงไปยังศาลาเหล่านั้น มีคนนั่งอยู่ในศาลากลุ่มหนึ่ง และหนึ่งในคนกลุ่มนั้นกำลังเดินออกจากศาลา มุ่งหน้ามาหาผม